DPU กูรูธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์
DPU กูรูธุรกิจสัปดาห์นี้ จะพาคุณไปเจาะลึกตลาดไทยจีน พร้อมชมภาพบรรยากาศการจัดงานแข่งขันเพชรยอดมงกุฎภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นเจ้าภาพ พบกับเคล็ดลับและหัวใจของการทำธุรกิจระหว่างไทยจีนให้ประสบความสำเร็จ จากเหล่ากูรูเศรษฐกิจชั้นนำของประเทศ ได้ใน 3 ช่วงของรายการ ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการค้าระหว่างไทยจีนมีอะไรบ้าง ติดตามได้ในช่วงกูรูเศรษฐกิจ
ช่วงกูรูเศรษฐกิจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ DPU กูรูธุรกิจ รายการที่ลับคมความคิดทางธุรกิจให้กับทุกคนนะครับช่วงแรกวันนี้ช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจ เราจะคุยกันเรื่องของคนจีนนะครับ มังกร สัญลักษณ์ของพลังของคนจีนเวลาเราพูดถึงคนจากแดนมังกรเรารู้ว่านั่นคือคนจีนนะครับทำไมคนจีนถึงสำคัญนะครับจริงๆแล้ว มันเป็นหลายๆมิติที่คู่กับประเทศไทยมานะครับผมหน้าตาตอนนี้อาจจะไม่เหมือนคนจีนนะครับแต่ว่าญาติฝ่ายแม่ผมถ้าสืบกลับไปแล้วก็คือคนจีนที่อพยพมาอยู่เมืองไทยเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอพูดในฐานะคนไทยครึ่งหนึ่งและคนจีนอีกนิดหน่อยนะครับว่า ประเทศจีนกับประเทศไทยสำคัญยังไงเราจะอยู่กับเขายังไงในโลกที่กำลังเติบโตแบบนี้นะครับดูสไลด์แรกกันเลยนะครับ ผมคิดว่าเรากำลังมองจีนนะครับในฐานะของมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับผมเลยอยากจะเสนอนิดนึงว่า ข้อมูลที่เห็นอยู่นะครับจีนเป็นยังไงบ้าง 2004 นะครับตอนนี้ 2013 นะฮะ 2004 ไป 2013 รายได้ต่อหัวคิดเป็นเหรียญสหรัฐนะครับจาก 1,400 เพิ่มมาเป็น 3,300 นะครับเป็นการเพิ่มถึง 3 เท่า ในเวลาแค่ประมาณ 10 ปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตของกำลังซื้อที่รวดเร็วมากคนจีนรวยขึ้น 3 เท่าใน 10 ปีแล้วลองนึกภาพสิครับอีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้าเขาจะมีกำลังซื้อมากแค่ไหนนี่ไม่นับจำนวนประชากรที่มากกว่าเราไม่รู้กี่เท่าของคนจีนนะครับนั่นหมายความว่าคนของเขาจะรวยความรวยของเขาการเติบโตของเศรษฐกิจของเขามันมีผลยังไงกับคนไทยบ้างนะครับ 1. คนของเขามีเงินเยอะ เขาจะสนใจซื้อสินค้าไทย มาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น นะครับนั่นคือโอกาสทางธุรกิจของไทย 2. เมื่อเศรษฐกิจเขาโตขึ้นนะครับนักธุรกิจจีนก็จะสนใจมาลงทุนในเมืองไทยมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งการเข้ามาและออกไปของคนจีน ชีวิตของเราหลังจากนี้ไปนะครับจะห่างจากคนจีนไม่ได้อีกแล้วนะครับจริงๆแล้วตอนนี้คนจีนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมากแล้วนะครับแม้แต่ในวงการการศึกษามหาวิทยาลัยหลายๆแห่งนะครับรวมทั้งธุรกิจบัณฑิตเองก็มีคนจีนมาเรียนหนังสือเยอะมากนะครับการที่มีคนจีนเข้ามานะครับมันคือวัฒนธรรมใหม่ที่เราเองก็ต้องเรียนรู้นะครับยิ่งถ้าเป็นนักธุรกิจเป็น SME ที่ต้องการทำธุรกิจกับจีน ต้องการจะร่วมทุนกับจีนนะครับเรามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้มากมายนะครับอย่างน้อยๆนะครับเขาเรียกว่าถ้าจะเริ่มต้นเราต้องเข้าใจแนวคิดเบื้องต้นวิธีการคิดเบื้องต้นของคนจีนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจผมจะนำเสนอกฎ 12 ข้อซึ่งเป็นหลักเบื้องต้นในการเริ่มต้นทำธุรกิจหรือเริ่มต้นคบกับคนจีนนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับมันเป็น 12 ข้อในเชิงของความสัมพันธ์เชิงธุรกิจมันใช้ในการจีบสาวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะครับเราเน้นกฎ 12 ข้อในการทำธุรกิจกับคนจีนนะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ข้อที่1นะครับสังคมจีนเป็นสังคมที่เติบโตมาด้วยแนวคิดแบบขงจื่อนะครับย้ำนะครับขงจื่อแต่คนไทยมักจะคิดเป็นขงจื้อนะครับที่ถูกคือขงจื่อนะครับซึ่งหลักของขงจื่อจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักๆ3ตัวด้วยกันคือเหริน ยี่และหลี่ครับนะครับ3ตัวนี้คือเสาหลัก3เสาของแนวคิดขงจื่อเสาแรกเหรินพูดถึงการมีมนุษยธรรมมีน้ำใจเอื้อเฟื้ออารีให้กับเพื่อนร่วมสังคมนะครับเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับธุรกิจยังไงนะครับ เวลาเราพูดถึงชุมชน ในกรอบของขงจื่อและกรอบของธุรกิจชุมชนในที่นี้ก็คือคู่ค้าของเรานักลงทุนของเรานะครับ หลักการข้อแรกบอกว่าจงทำธุรกิจด้วยความยุติธรรมอย่าคิดเอารัดเอาเปรียบกันนะครับข้อที่2ยื่อนะครับหมายถึงการรักความชอบธรรมอุปนิสัยสอดคล้องกับศีลธรรมหมายความว่าทุกๆอย่างที่ทำนะครับจะต้องถูกต้องตามทำนองคลองธรรมครับขอโทษครับ ทำดีกับเขา ทำตามศีลธรรมนะครับและปกติแล้วนะครับสิ่งที่นักธุรกิจหลายๆชาติที่เข้าไปทำธุรกิจกับจีนแล้วพลาดก็คือข้อที่3เนี่ยครับ หลี่ นะครับหมายถึงการปฏิบัติตัวต่อ บุคคลที่เราติดต่อด้วยอย่างเหมาะสมนะครับทราบไหมครับว่าคนจีนค่อนข้างจะ จริงจังเรื่องของตำแหน่ง นะครับสมมุติว่าเราเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย ถ้าเราจะเจรจา กับคนจีนเราต้องเจรจากับผู้จัดการฝ่ายขายระดับเดียวกันหรือต่ำกว่านะครับถ้าเกิดเราจะไปหาเขาเพื่อเจรจาธุรกิจแล้วเราไม่ว่างส่งลูกน้องไปแทนนะครับลูกน้องเราเป็นแค่ผู้ช่วยผู้จัดการแต่คนตัดสินใจคือผู้บริหารใหญ่ของธุรกิจเขาการเจรจาจะไม่เกิดขึ้นเพราะนั่นคือการลบหลู่เขานะครับนั่นคือหลักการข้อแรกนะครับทุกอย่างที่เราจะใช้กับจีนจะเข้าใจคนจีนต้องเข้าใจพื้นฐานการคิดของเขานะครับซึ่งเติบโตอยู่บนหลักของขงจื่อ นะนี่คือหลักการข้อที่1ครับสไลด์ถัดไปเลยครับ ข้อที่2รู้จัก ยกย่อง และรักษาหน้าของผู้ที่เราคุยด้วยนะครับสังคมจีนคนจีนเป็นคนที่ถือว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับการคุยกับเขานอกจากจะพูดอย่างจริงใจแล้วนะครับ ใส่ลูกหยอดเข้าไปนะครับนิดหนึ่งนะครับว่า ท่าน ทำดี ชื่อเสียงศักดิ์ศรีนี่คือคำสำคัญต่างๆที่ควรจะแทรกเอาไว้ในประโยคของการพูดแต่อย่าเป็นการพูดแบบไม่จริงใจนะครับย้อนกลับไปที่หลักการเมื่อกี้เราจะบอกเลยนะครับว่าตามหลักของขงจือเราต้องมีความจริงใจเพราะฉะนั้น ยกยอ เขานะครับแต่ยกยอด้วยความจริงใจอย่าให้มันเป็นคำไทยที่เรียกว่าอย่าให้มันเป็นการเฉลี่ยกันจนเกินไปนะครับยกยอให้เหมาะสมเพื่อให้เรารู้ว่าให้เขารู้ว่าเราให้เกียรติเขานะครับเราให้ความสำคัญกับเขาแล้วถ้าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับจะเป็นความผิดพลาดของฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ตามต้องหากลยุทธ์กลวิธีในการรักษาหน้านะครับสมมุติว่า เรานัดเขาไว้แล้วบังเอิญว่าเขามาสายนะครับ อย่าพูดถึงเรื่องการมาสายของเขาอีก อย่าต่อว่าเขานะครับทำประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและดำเนินการพูดคุยต่อไปนะครับการรักษาหน้าเป็นสิ่งสำคัญในสังคมเอเชียแล้วโดยเฉพาะคนจีนหน้าตาเกียรติยศเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับนั่นคือหลักการข้อที่2ครับ ข้อที่3นะครับ สำหรับคนจีนนะครับเขาเรียกว่า สังคมพี่น้องสังคมเครือข่ายนะครับฝรั่งเรียกว่า Bamboo Network นะครับเครือข่ายมีความสำคัญในคนจีนมากถ้าเกิดเขามองว่าเราไม่ใช่พวกเดียวกัน กลยุทธ์วิธีการต่อรองกับเราจะเป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถจะไปเป็นพวกพ้องอยู่ในกลุ่มเดียวกับเขาได้ คนจีน จะมองเราเป็นมิตรแล้ววิธีการทำธุรกิจจะแตกต่างไปสะดวกและได้รับความช่วยเหลือตลอดเวลานะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นสมาคมตระกูลโน้นสมาคมแซ่นี้เกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะ เพราะนั่นคือพลังของเครือข่ายของคนจีนที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้คนในกลุ่มเดียวกันเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นหลักการข้อที่3จะทำธุรกิจกับคนจีนต้องเข้าถึงเครือข่ายให้ได้อาจจะเข้าไปโดยตรงนะครับด้วยการเจรจาหรือเข้าไปโดยอ้อมโดยการหาคนที่รู้จักกับคนในเครือข่ายเป็นคนแนะนำเราเข้าไปนะครับ ข้อต่อไปครับ เป็นเรื่องของความเปิดเผยนะครับและพร้อมจะตอบคำถามที่มันยากๆนะครับและเป็นถามตรงๆนะครับประสบการณ์จากการคุย SME ที่เคยทำธุรกิจกับจีนบางคนบอกว่าพอเข้าไปนั่งคุยได้สักพักประโยคแรกๆที่เขาถามก็คือปีหนึ่งปีหนึ่งทำเงินได้เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็นคนไทยเวลาตอบแบบนี้เราจะรู้สึกอึกอักนะครับแต่สำหรับคนจีนเมื่อเขาถามแล้วเขาคาดหวังว่าเราจะตอบไปเลย3ล้าน10ล้านปีที่แล้วขาดทุนบอกไปตามตรงการเปิดเผยจริงใจเป็นประตูสำคัญในการเข้าสู่ จิตใจของคนจีนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ระมัดระวังตัวนะครับเปิดเผยในส่วนที่เปิดเผยได้นะครับและเปิดเผยแบบที่ไม่ทำให้เกิดผลต่อธุรกิจของเรานะครับถ้าเราไปบอกว่าถ้าเขาถามว่าปีที่แล้วเป็นยังไงขาดทุนเพราะว่าโดนโกง นะครับไอ้โดนโกงนี่เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องไปพูดแต่บอกว่าขาดทุน นะครับแค่นั้นก็พอแล้วพยายามหาทางเลี่ยงไปคุยเรื่องอื่นต่อจากนั้นนะครับนั่นคือกลยุทธ์ข้อที่4นะครับสไลด์ถัดไปครับ ทราบไหมครับว่ารัฐบาลจีนได้ออกกฎหมายมาเพื่อควบคุมให้มีลูกได้แค่1คนนะครับเพราะฉะนั้น สังคมที่มีลูกน้อยและเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญกับลูกชาย ลูกชายจึงเป็นหัวแก้วหัวแหวนนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับ บทสนทนาหนึ่งที่คนเป็นพ่อจะคุยกันได้ก็คือเรื่องของลูกชายตัวเองกับลูกชายท่านเป็นยังไงบ้างนะครับบางครั้งการแทรกบางมุมของตัวเราที่ให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับลูกชายจะทำให้เรากับเขาใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่ต้องเล่าทุกอย่างของลูกหรอกครับแต่อาจจะเล่าแค่ว่าที่ทำงานหนักทุกวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อครอบครัวเราอยากให้ลูกของเราได้เติบโตให้ลูกของเรากลายเป็นมังกรนะครับคำเหล่านี้แหละครับเป็นคำในบริบทของจีนที่ทำให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเรากับเขาก็คิดเหมือนกันเมื่อคิดเหมือนกัน การเข้าใกล้กันก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วจะเข้าไปสู่เครือข่ายเดียวกันง่ายขึ้นนะครับและการข้อต่อไปนะครับ การจะเลือกใช้วัฒนธรรมฝรั่งนะครับอย่างเช่นการขอจับมือ ต้องคิดให้ดีนะครับจีนบางกลุ่มที่ทำธุรกิจมานานเขาจะคุ้นเคยกับการจับมือนะครับของฝรั่งนี่โอเคแต่บางคนเขาอาจจะยังคิดว่า อยากจะใช้วัฒนธรรมจีนนะครับแบบนี้การ shake hand การจับมืออาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเจอกับคู่ค้าก่อนจะคุยกับเขาทำการบ้านนิดนึงว่าจริงๆแล้วเขาชอบแบบไหนเขาชอบแบบจับมือเขาชอบแบบโค้งคำนับหรือเขาชอบการยืนทักทายกันเฉยๆหรือถ้าไม่มั่นใจเลยจริงๆวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับคือการไหว้ โชว์ความเป็นไทยของเราก่อนจะเข้าไปหาเขาครับ ข้อ7ครับนามบัตรครับ ทำธุรกิจกับจีนนะครับ นามบัตรต้องมี2หน้าเสมอหน้าหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ อีกหน้าหนึ่งต้องเป็นภาษาจีน นะครับเป็นนามบัตรที่ต้องทำขึ้นมาเฉพาะนะครับเพื่อให้คนจีนอ่านได้และเข้าใจได้แล้วการที่เขาเห็นว่าเราใส่ใจแบบนี้มันเป็นการรักษาหน้าเขาทางอ้อมด้วยเราส่งนามบัตรที่หน้าหนึ่งเป็นภาษาไทยหน้าหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษถ้าเขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราดูถูกเขา ทางอ้อมแล้วการเจรจาหลังจากนั้นจะไม่ราบรื่นแต่ถ้าเราเตรียมนามบัตร ที่เป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนหรือเป็นภาษาจีนเป็นลายจีนเฉพาะสำหรับเขาเลยเขาจะรู้ว่าจริงๆเราใส่ใจเราต้องการจะทำให้การสนทนานี้มันดำเนินต่อไปได้นะครับมันเป็นการช่วยเราได้นะครับนั่นคือข้อที่7นะครับสไลด์ถัดไปครับ เวลาพูดคุย กับคนจีนนะครับ ไม่ว่าจะพูดคุยกับคนตำแหน่งไหนก็ตาม เรา ไม่ควรเรียกแต่ชื่อเขานะครับสิ่งที่ต้องทำคู่กันไปด้วยคือเรียกตำแหน่งอย่างสมมติว่าเราคุยกับนายอำเภอหวัง อย่าเรียกว่ามิสเตอร์หวัง นะครับอย่าเรียกว่าคุณหวังแต่ให้ใส่ตำแหน่งไปข้างหน้านะครับว่าเป็น นายอำเภอหวังครับ ผู้จัดการหวังครับ หัวหน้าหวังครับถึงแม้จะเป็นระดับล่างก็ตามการใส่ตำแหน่งมันคือการส่งสัญญาณออกไปว่าเราเคารพความสำเร็จในชีวิตคุณนะ นะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญมากเพราะคนจีนเป็นคนที่สนใจเรื่องความสำเร็จในชีวิตและเกียรติยศเราให้เกียรติเขาเราย้ำเรื่องตำแหน่งของเขาเขาจะรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับความสำเร็จของเขาเมื่อให้ความสำคัญกับเขา เขาก็จะช่วยเหลือเราดูแลเราได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุยต้องสืบตำแหน่งให้ดีแล้วต้องสืบตำแหน่งแบบเขาเรียกว่าอัปเดตณชั่วโมงสุดท้ายก่อนจะคุยอย่างเช่นถ้าเกิดคนคนนี้เคยเป็นรองผู้จัดการแต่ก่อนหน้าเจรจากับเราแค่วันเดียวหรือครึ่งชั่วโมงเขาเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งผู้จัดการนะครับเราไปเรียกผิดรองผู้จัดการหวังครับ แน่นอนครับภาพที่ออกมาเขาจะรู้สึกไม่ดีนะครับแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมไม่ได้สนใจเขาจริงแน่นอนไม่งั้นเขาต้องรู้สิว่า หวังได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาแนะนำกันเสมอก็คือก่อนจะเจอกับเขา เช็คกับบริษัทนิดนึงว่าตอนนี้ตำแหน่งเขาเป็นอะไรนะครับ อัปเดตข้อมูลล่าสุดของเขาเป็นเรื่องสำคัญหรือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะคุยกับเจ้าของ ครับ อาจจะต้องอัปเดตเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องใกล้ๆอย่างเช่นอาทิตย์ที่แล้วคุณเป็นข่าวนะครับ ในเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับมันทำให้เรามีบทสนทนาที่ให้ความสำคัญกับเขาอ๋อวันนั้นไปออกรายการวิทยุมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอครับอ่านเจอในหนังสือพิมพ์มีคนมาเล่าให้ฟังนะครับนั่นคือสิ่งเล็กๆน้อยๆของคนจีนที่จะเป็นการให้เกียรติเขา ให้มีจุดเริ่มต้นทางธุรกิจที่ดีกับเขาได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าภาพในการเชิญเขามา ทานข้าวนะครับ เราต้องมาก่อน เพราะว่าถ้าเรามาก่อนเวลาพอสมควรเราจะมีโอกาสทักทายกับทุกคนนะครับนึกภาพในภาพยนตร์จีนนะครับในงานแต่งงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องมารอตั้งแต่หัววันเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะได้คุยกับแขกทุกคนนะครับ คนจีนมองว่าการที่เขาสละเวลาไปหาใครคนใดคนหนึ่งนะครับ มันเป็นการให้คุณค่าคนคนนั้นเพราะฉะนั้นเขาคาดหวังว่าสิ่งที่จะได้กลับคืนมาจะต้องสอดคล้องกันนั่นคือเขาต้องได้รับเกียรติเช่นเดียวกันถ้าไปถึงแล้ว ไม่มีใครรอรับนะครับนั่นเป็นการดูถูกเขาอย่างแรงเพราะฉะนั้นจงมั่นใจว่า เราจะไปถึงที่นั่นก่อนถ้านัด 10 โมงจะเลี้ยงอาหารเที่ยงกับเขานะครับ นัด 11 โมงแล้วกันนะฮะ เพื่อเตรียมจะเลี้ยงอาหารเที่ยง 10 โมงครึ่งเราต้องไปเตรียมตัวก่อนแล้วนะครับเพราะคนจีนบางกลุ่ม จะเดินทางมาถึงก่อนเพื่อจะวัดว่าจริงๆแล้วเราสำคัญกับเขาแค่ไหนนะครับนั่นคือลักษณะของคนจีนแล้ว ถ้าเป็นการคุยกันในกรุงเทพยิ่งต้องเผื่อเวลาใหญ่เลยนะครับเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยการจราจรเรารู้กันอยู่ว่ามันขนาดไหนนะครับถ้าเชิญเขามานะครับเลือกที่ที่ใกล้กับเขาที่สุดนะครับแต่อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมพบมานะครับและ SME แนะนำว่ามันช่วยได้คืออย่านัด ทานข้าวในโรงแรมที่เขาพัก เพราะเขาจะลงมาเร็วมากนะครับแต่ให้เลือกภัตตาคารร้านอาหารใกล้ๆพอที่เขาจะเดินทางได้สะดวก นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทำให้เขาไปตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อเรามีเวลาไปรอก่อนนะครับนั่นคือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับข้อ9แล้วนะครับ ข้อ10เวลานั่งเป็นกลุ่ม นะครับ สมมติว่านี่เป็นโต๊ะกลมนะครับ เจ้าภาพคือเรานั่งที่นี่นะครับ ถัดไปขวามือต้องเป็นแขกคนที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราเชิญ เจ้าของธุรกิจมาเจรจาด้วยนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่มาจะต้องนั่งที่นี่ แล้วลูกน้องคนถัดไปจะนั่งเรียงไปเรื่อยๆทางขวามือนะครับ ระวังให้ดีนะครับ นี่คือวิธีการให้เกียรตินะครับ เพราะฉะนั้นซักซ้อมกับทีมของเราให้ดีนะครับ อย่าให้ทุกคนมานั่งล้อมเราให้หมดนะครับ เราต้องเรียงลำดับนะครับ เชิญแขกนั่งก่อน เชิญคนที่สำคัญที่สุดนั่งก่อนด้านขวามือ แล้วเรียงไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยนั่งทีหลังนะครับ นั่นคือข้อ 10 นะครับ แล้วเวลามาถึงนะครับ อย่าทัก มั่วซั่วนะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับ แต่ให้ทักคนเรียงตามตำแหน่งนะครับ ถ้าเกิดมาถึงแล้วผู้จัดการมาก่อน สวัสดีครับผู้จัดการ แล้วค่อยทักรองผู้จัดการ ทักหัวหน้าแผนก แล้วค่อยทักลูกน้องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านนะครับ ต้องรู้ว่าใครเป็นใครนะครับ ทักตามตำแหน่งงานนะครับ จากตำแหน่งสูงสุดก่อนนะครับ ไม่งั้นแล้วก็สับสนแน่นะครับ ความผิดพลาดที่ SME เคยเล่าให้ฟังก็คือว่า ตอนแรกกะแล้วว่าจะไปทันนะครับ แต่บังเอิญว่าตัวเองติดโทรศัพท์ ก็เลย เข้าไปในงานช้านะครับ เลยไม่มีโอกาสได้ทัก แล้วลูกน้องอยู่แทน ลูกน้องไม่รู้ว่าใครเป็นหัวหน้าใครเป็นลูกน้อง นะครับ ก็เลยทักผิดไปหมดนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดคือ ถ้าเกิดคิดจะเจรจาหรือเจอกันครั้งแรกกับคนจีนจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้จัดการงานทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน แล้วปิดโทรศัพท์เสีย แล้วก็ไปรออยู่ที่นั่นนะครับ เพื่อจะได้แสดงความสำคัญ เพื่อจะได้โฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านะครับ และจะได้ทักคนถูกครับ นั่นคือข้อที่ 10 ครับ ข้อที่ 11 สไลด์ถัดไปเลยครับ ครับ เมื่อกี้ผมทวนนะครับว่าเราพูดถึง ด้านขวานะครับ เป็นตำแหน่งสูงสุดของคนที่เราเชิญมานะครับ ในโต๊ะกลมนะครับ ผมจะอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมถึงต้องเป็นด้านขวานะครับ เพราะว่า เขาเชื่อเรื่องการเคลื่อนตัวของจักรวาล เรื่องของสิริมงคล เรื่องของการไหลของพลังนะครับ คือหลักการทั้งหมดมันเกิดขึ้นนานมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมือขวาเป็นมือที่กำชะตาชีวิตนะครับ การถัดไปถัดไปถัดไปแบบนี้ มันคือการสะท้อนให้เห็นถึงการให้เกียรติที่เท่าเทียมกันนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งคนไทยถนัดมาก เรื่องนี้ก็คือเรื่องของ การมีของฝากติดไม้ติดมือไปนะครับ ของฝากที่ติดไม้ติดมือไปนะครับ ธรรมเนียมไทยเราซื้ออะไรครับ ผลไม้ เราซื้อของกระจุกกระจิก เราซื้อเสื้อผ้านะครับ ของพวกนี้เป็นสินค้าหัตถกรรมซึ่งใช้ได้แน่นอนนะครับ แต่มันก็มีข้อควรระวังนะครับ ต้องเช็คนิดนึงนะครับ คือ ของบางอย่างสำหรับคนจีนเขาจะถือว่าเป็นของไม่ดีก็ได้นะครับ อย่างเช่นเท่าที่ผมทราบมาก็คือ การให้หมวกเขียว การให้รูปเต่านะครับ รูปภาพที่เป็นรูปเต่า มันสะท้อนถึงความไม่เป็นสิริมงคลนะครับ เพราะฉะนั้น 1 ก่อนจะซื้อ เช็คสักนิดหนึ่งกับเพื่อนคนจีนว่าอันนี้ซื้อได้ซื้อไม่ได้หรือเปล่านะครับ แล้ว 2 ซึ่งผมว่าเป็นไม้ตายหนึ่งคือ ถ้าตรวจหรือว่าเก็บข้อมูลได้ว่า คนที่เราจะคุยด้วยตำแหน่งสูงสุดเขาชอบอะไรนะครับ ซื้อให้เหมาะกับเขา ซื้อให้เหมาะกับครอบครัวเขานะครับ ตรงนี้จะช่วยให้การเจรจาต่อรองหลังจากนั้นราบรื่นขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเรายิ่งซื้ออะไรที่มันสามารถจะบอกกับเขาได้ว่าอันนี้นะซื้อมาฝากนะนี่เป็นผ้าไหมพิเศษที่ซื้อมาเพื่อจะตัดเสื้อให้สมฐานะกับ ผู้จัดการหวังนะครับ ย้ำนะครับ สมฐานะกับผู้จัดการนะครับ มันเป็นการให้เกียรติเขาเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ ถ้าเกิดเราทำได้ตาม 12 ข้อนี้นะครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการทำธุรกิจกับคนจีนนะครับ จีนด้านหนึ่งมาแข่งกับเรา แต่จีนก็เป็นพันธมิตรของเรานะครับ เขารวยขึ้น เราเป็นมิตรกับเขาได้ เราก็รวยขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตของจีนไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าเรารู้จักเป็นมิตรกับเขานะครับ มังกรเติบโต คชสารอย่างไทยก็จะเติบโตได้ด้วยนะครับ นั่นคือโอกาสที่รอ SME อยู่ 12 ข้อ คือแนวทางที่เป็นจุดเริ่มต้นในการสานสัมพันธ์ที่ดีทางธุรกิจนะครับ วันนี้นะครับเป็นช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจในวันนี้นะครับ ได้พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับ แล้วก็พูดถึงกฎ 12 ข้อของจีนนะครับ ผมมองว่ากฎเหล่านี้จะมีประโยชน์ในการทำธุรกิจนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดี
ช่วงหน้าพบกับแขกรับเชิญพิเศษ คุณจตุรงค์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และรองศาสตราจารย์ดร.วรากร สามโกเศศ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่จะมาแนะนำเคล็ดลับและการเตรียมพร้อมเข้าสู่ธุรกิจการค้าระหว่างไทยและจีน พร้อมปัจจัยต่างๆของการบริหารเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีในช่วงพาดูกูรูธุรกิจ